สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้สาวอีสานบ้านๆสิพาพี่น้องมากินอันนี้รีวิวหมากอันนี้พี่น้องจ้า
นอนจ้า
อะโวคาโดจ้าพี่น้องขายประกอบอันบ้านเฮาเนี่ยแหละพี่น้องจ้า
จ้า นอนจ้า
แต่ว่ามันเป็นพันธุ์น้อยสาวอีสาน
นอน
คืออยากกินหั่นนะก็เลยสั่งมากินลองเบิ่งสาวอีสานสิลองพาให้พี่น้องเบิ่ง
นอนจ้า
น้อยๆแต่ว่าเนื้อดีจังซี่นะ กินแซ่บนะพี่น้องจ้าผู้ลางคนมักกะ ว่าดีต่อสุขภาพ ในก็น้อยๆเหลืองๆ
เหลือง
สาวอีสานสิกินให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้า มื้อนี้สาวอีสานก็มาในลุคใหม่เด้อจ้าพี่น้อง บ่ได้ไปยกกระด้งมาหลายมื้อละ ข้าแต่เลี้ยงคนน้อยอยู่นี่ละ3มื้อแล้วพี่น้องแม่นางคนท้องก็ไปนอนโรงพยาบาล3มื้อ3คืนเพิ่งสิออก สาวอีสานก็ เพิ่งสิมาไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ มาในลุค อินดี้พี่น้องจ้า แต่งตัวก็ บ่ปานว่าสิไปกินตับผู้ใดบุ ว้าว
บ้าน
อาหารเพื่อสุขภาพคือว่า
บ้าน
เป็นผลไม้ลดน้ำหนัก บ่กินข้าวแลงก็ได้เนี่ยสาวอีสานกินนี่ก็อิ่ม กินบ่ลูกอ่ะพี่หมูกัด อร่อยดีมีประโยชน์นะงับไปลูกงับไปเยอะ
ไม่ใช่หรอ
นี่อยู่บ้านตั้งตัวสวยได้สักหน่อย <laughs> มันไปยกกระด้งนาแลนาดำมาสิ แกะเปลือกมันออกพี่น้องเปลือกมัน คล้ายบักกอกบ้านเฮานี่แหละ แต่เนื้อมันน่ะคล้ายไข่ไก่ จ้ะเนื้อเหลือง กินมันมัน บ่มีรสชาติดอกแต่ว่ามันมันพี่น้อง นุ่ม
จริงแม่
มันเป็นผลไม้ของเมืองนอกเนาะพี่น้องจ๋าอัน
เขาจริงเพียน
ผลไม้ของต่างประเทศอ่ะ
แม่
อันนี้ผู้ลางคนก็สิกินกับ น้ำตาลหรือว่าน้ำผึ้งก็ได้แล้วก็อันเป็นนมข้นก็ได้เนาะพี่น้องจ๋าแล้วแต่ เขาเจ้ามักแบบใด เจ้าสาวอีสานบ้านๆจะกินแบบนี้กินแบบง่ายๆจ้า กินแบบธรรมชาติบ่ต้องใส่อิหยัง
โทษ
มันย้อนแสงได้จักหน่อยเด้อพี่น้องมันแดดออกมื้อนี้ฝนบ่ตก
ข้าวโพด อันนี้
จั่งใดก็อย่าลืมกด กระดิ่งหรือว่ากด Subscribe เป็นกำลังใจสาวอีสานบ้านๆคนนี้นำเด้อพี่น้องสาวอีสานจะได้คลิปให้พี่น้องเบิ่ง อย่างต่อเนื่องจ้า คันมีเวลาเนาะ
เดี๋ยวนะเอาอันนี้ออก
เมื่อใดบ่มีเวลาก็เลี้ยงหลานคือว่าหั่นล่ะ <laughs>
ลาก่อน
เอาเม็ดมันออกกันพี่น้องจ้าเม็ดน้อยๆ
เดี๋ยวตั้งเขาก็เรียม
เอาไปเฮ็ดแนวได้บ่ฮึนี่มันสิเกิดบ่5 ปีนะ
มา
มันพี่น้องจ้าคือจังว่ากินไข่ต้มเนี่ย กินแบบว่าแทนข้าวได้นะมันมื้อแลงเขาบ่ต้องกินเป็นเมนูลดน้ำหนักได้ ผลไม้ลดน้ำหนัก
เปลี่ยนลายมาก
ขออนุญาตเลียมือเด้อพี่น้องอย่าว่ากันเด้อจ้า <laughs> จะได้ของมันแพง อยู่นำห้างกะหน่วยละ50 บาทสาวอีสานไปเลาะเบิ่ง มันแพงก็เลยบ่เอาสั่งนำเพจพี่น้องมันก็เลยแบบว่าถูกกว่ากันตั้งหลาย ได้หลายอีกพี่น้องจ้า หน่วยละ50 บาทก็บ่ลื่นกันปานใดดอก อันนี้ยังสิดีกว่าได้กินเยอะ ได้หลายหน่วยพร้อม
ลาก่อน
ค่ะ มาเด้อพี่น้องมากินอัน หมากนี่นำกัน ต้องจิ้มอิหยังทั้งสิ้นเลย มื้อนี้อันอากาศเริ่มแบบว่า สิเย็นแด่จักหน่อยแล้วล่ะพี่น้องมันสิเข้าหน้าหนาวแล้วมั้ง สาวอีสานว่า เย็นลมพัดมาเซื่อยๆแล้วพี่น้อง มันคือสิหนาวแต่หัวปีค่ะ
เดี๋ยวเอามาเสียเลขก่อน
กินเป็นน้ำเลียเป็นน้ำ <laughs> เบิดหลายหน่วยแล้วพี่น้องจ๋า หน่วยที่3ใส่เสื้อตัวนี้แหละพี่น้องคือจังว่าสาวอีสานจ่อย <laughs> ไปแง่งแว่นกระตือนเจ้าของ ไปเบิ่งตัวจริงว่าปานไว้เอียงอโลดเอ็ดเฮ็ดอยู่
ปิด
อ้วน
ปิดตัวได้ปิดเพลงนะ
มันเป็นน้ำเสือมั้งเนาะพี่น้องจ๋าเสือสาวอีสานใส่ตัวนี้มันคือทรงอยากจ่อย
เยอะเยอะอันนี้อย่างเงี้ย ได้
บ่ได้เอาช้อนมางัดพี่น้องจ๋าอย่าว่าสาวอีสานเด้อกินบ่สุภาพก็ได้
โอ้ มันมีเสียงเรา
ใช้มือนี่ล่ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้คือสิเว้าเก่งกว่าเก่าเนาะ
เดี๋ยว
เป็นนำหน้าตาบุคลิกท่าทางบ่ เว้าเอาเว้าเอาว่าติพี่น้องจ๋า
เอามันมีเสียง
แซ่บ
อย่าไปเขียนมันตอนนั้นอะเอาไปเขียนกระดาษพูดเขียน
คนท้องก็กินได้เด้พี่น้องบำรุง แบบว่า
เขียนเลขตัวใดเลขตัวใดเลขออกตัวใดเขียนเลข
อิหยังเกาะสาวอีสานผู้ยินมา
เออเลขตัวใด
ให้ร่างกายสุขภาพ กับลูกในครรภ์แข็งแรงนำจั่งซี้นะมันเป็นผลไม้แบบไขมันอิ่มตัวจั่งซี้จ้ะพี่น้องจ๋า นี่แหละคันสาวอีสานอยู่บ้านก็สิแต่งตัวในแนวนี้ล่ะพี่น้องจ๋าคันไปป่าไปดงก็ หน้าดำคล้ำเครียด
นี่ มะเขือเทศอันนี้มันฝรั่ง แครอท
เลียคักเลียแหน่ อันมือนี่ก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันๆนะพี่น้องสาวอีสานก็เลยนะ
เดี๋ยว
เลียฮอดมือ
เดี๋ยวคำตอบ
หน่วยที่เท่าใดบุเนี่ยสาวอีสานก็จำบ่ได้ กินไปหลายเติบแล้วเนี่ยใกล้สิอิ่มแล้วจ้าพี่น้อง บ่ได้เอาช้อนมาไง่ออกมาแงะออก
เอามานี่ก่อน นี่ เงิน
รถเมล์ รถบรรทุกขนาดใหญ่
อันนี้
รถจักรยาน รถจักรยานยนต์ รถเก๋ง รถแท็กซี่ รถแข่ง รถพยาบาล
เบิ่ง
อัดคลิปอยู่
รถจักรยานยนต์ รถบรรทุกขนาดใหญ่
สาวอีสานย้อมสีผมใหม่เด้อพี่น้องเฮ็ดให้หน้าตาเฮามันสีออกสว่างสว่างแดงสีนะพี่น้อง สีออกเหลืองๆส้มๆแต่มันก็บ่ค่อยกินดีปานใดบ่ค่อยอันนั้นบ่ได้กัดสี ย้อมเองจ้ะ
เฮลิคอปเตอร์ รถจักรยานยนต์ รถเมล์ รถบรรทุก รถตำรวจ รถบัส ม้าลาย รถแท็กซี่
หน่วยที่สุกก่อนเนาะพี่น้องจ้ะ หน่วยแข็งๆเอาไว้ทีหลัง บีบมันก่อน หน่วยนี้นิ่ม เอาบัดนี้หน่วยสุดท้ายแล้วเด้อพี่น้องจ๋าสาวอีสานอิ่มแล้วบัดเนี้ยปานกินไข่ต้มพุ่นละ มันสิแค้นพี่น้อง
โอ้ฟังเสียงค่ะ
จะได้ไปหากินน้ำก็จ้ากินหน่วยนี้ก่อนเนาะพี่น้องจ๋า
ชฎา
ฟังเสียง
คนบ้านนอกกินอันผลไม้ฝรั่งมานะ
ลาก่อน
ระเบิดดังเลยพอละ เอาไป เอาอย่างลงก็ลง เดี๋ยวลงก่อน นางไปเอากระดาษมาไป อยู่โต๊ะนะอยู่กระต้านะ
โต ป้าโตเตอ
เอาหยังลูก
โต
เอาไหนนี่ล่ะเอาหยัง
เตอ
งานน้อย
แม่ ไป
เหลืออยู่3หน่วยพี่น้องจ๋า ยังบ่ทันได้นิ่มปานใดแต่ก็ พอกินได้อยู่จ้าสาวอีสานก็อิ่มละ จั่งใดก็ฝากคลิปนี้ สู่อ้อมอกอ้อมใจพี่น้องเด้อเอาไว้พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ